นั้นมันคิดจะมองอย่ามายุ่งละกันเดี๋ยวเจอกระสุนปืนลูกซองเธอบัญชีอะไร ฉันจะโอนถึงหน้าต่างของฉันเหมือนกับโจร เบอร์เธอเบอร์อะไร ฉันจะโทร อย่าทำไม อย่าทำไมฉันเหงา เหงาอะโล เธอสวยกว่าใครแล้วแน่นอนคบฉันได้ไหมว่าเรื่องเรานั้นยังเหมือนเคยเจอกันที่เลยเจอกันที่เลยนะทุกคนที่เอาไป cover ผมอะมันไม่ใช่เจอกันได้เลยเจอกันที่เลย ผมกราบละสองพันดูสองพันคนดูเข้าไปแชร์เพลงผมเดี๋ยวนี้ <laughs> ไอ้เต้านะ ผมอยากให้ไปดูไอ้เต้าผมตอนเนี้ย พี่กายเท่าไหร่แล้วพี่ สี่พันคนออกไปก่อนก็ได้ครับออกไปแล้วเข้าไปที่ Facebook แชร์เต้าคนละสามแชร์ผมขอแค่เนี้ย ผมขอแค่เนี้ย สวัสดีพี่พี่ พี่อั้นนะครับ เงินอยู่ในแบงก์ไงไปเช็คดูบอกแฟนมึงไว้มิดอยู่นะผมก็ร้องเพราะแต่แค่ผมไม่ได้ร้อง ผมกราบแล้วทุกคน สองพันหนึ่งร้อย คนอะ ไปแชร์ให้ผมสิบแชร์ โอเคครับขอบคุณครับน่ารักกันมากเลยครับ โอเคไอ้เต้านะผมฝากไอ้เต้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะทุกคน โอเค ทุกคนผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ผม ให้ทุกคนไปฟังไอ้เต้าผมแค่นี้พอ ผมรักทุกคน แค่นี้ ผมจะไปในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยสองพันคนดูเนี่ย ไอ้เต้านะ